สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Camry อีกแล้วช่วงบ่ายนะฮะคันนี้มาเปลี่ยนโคมไฟหน้านะฮะนี่ฮะสำหรับรุ่นนี้ไม่มีเปลือกนะฮะไม่มีเปลือกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโคมไฟนะครับแบบนี้เราจะเห็นว่าโคมไฟใหม่ใสปิ้งแบบนี้เลยนะฮะใสเหมือนแก้วเลยฮะวิบวับวิบวับไปเลยนะฮะส่วนของอันเดิมนะอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นขี้กากนะลอกนะฮะเนื่องจากการใช้งานนะครับลูกค้าได้รถมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนเลยนะฮะเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะฮะ นี่ครับแบบนี้ฮะทั้งคู่ซ้ายขวาเลยนะครับของเดิมอีกข้างอยู่นี่ฮะดีช่างไม่ได้เอาไปวางไว้ให้นะครับเดี๋ยวให้ดูฮะตัวนี้ อันนี้เป็นเลนส์ลูกแก้วนะฮะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะ ทุกคันนะครับที่ทำการเปลี่ยนโคมไฟหรือทำการเปลี่ยนไฟหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนหลอดก็ดีและเปลี่ยนโคมก็ดีเราทำการตั้งโคมด้วยเครื่องตั้งไฟมาตรฐานนะครับทั้งเลเซอร์นะฮะแล้วก็เครื่องตั้งไฟตามมาตรฐานกรมการขนส่ง สามารถเช็คลำแสงได้เช็คค่าความสว่างได้เช็คสูงต่ำได้ด้วยนะครับนี่ฮะไฟออกจากลูกแก้วนะฮะติดครบแบบนี้ฮะ นี่ฮะอันนี้ไฟสูงครับอันนี้ไฟต่ำเป็นมาจากโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นแบบนี้ฮะ อันนี้ไฟต่ำนะฮะอันนี้ไฟสูง อันนี้ไฟเลี้ยวติดครบนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับ เราจะเห็นว่าโปรเจคเตอร์ติดนะครับไฟเลี้ยวติดนะฮะรวมถึงไฟหรี่ใสแบบนี้นะฮะ นี่ฮะไฟหรี่ใสปิ้งเลยนะฮะเป็น LED ฮะยกไฟสูงหน่อยครับ พอยกไฟสูงก็จะขึ้นแบบนี้ฮะ นี่นะครับ นี่ครับไฟสูงยังเป็นคงเป็นฮาโลเจนนะฮะยังคงเป็นฮาโลเจนเพราะ แบบนี้เป็นโคมแบบจานฉายนะฮะส่วนตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ Camry โฉมนี้อยู่นะฮะเรียกว่า Camry โฉมผู้นำนะฮะ ใช้รถมานานนะครับสนใจที่จะเปลี่ยนเปลือกนะครับตัวนี้นะครับแต่มันไม่มีจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งโคมนะฮะใน Toyota Camry ACV 30 นะครับแต่ตัว ACV 41 นะครับ เห็นเราเปลี่ยนบ่อยๆนะครับตัวนี้ยังคงมีเปลือกนะครับเป็นอะไหล่ให้เราเปลี่ยนได้นะฮะสำหรับ ACV 41 นะครับ 4041 นะฮะตัว หลังจากนี้1โฉมนะฮะส่วนตัวนี้ต้องเปลี่ยนทั้งดวงนะครับใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมทางช่อง Facebook Fanpage นะครับแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ครับสำหรับคลิปนี้น้าลาไปก่อนสวัสดีครับ